เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายมื้อนี้กลับเป็นวันที่ 8 วันเสาร์ที่ 8 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2566 อาตมาภาพพระอาจารย์มหากำตันทิตายาโน ตอนนี้อยู่ที่วัดคอนสาย ตำบลสามัคคีอำเภอเลิงนกทา เดี๋ยวก็โครงการบวช พระภาษาอุปสมบท พระภิกษุ นะ เฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 10อยู่ที่วัดคอนสายตอนนี้ก็อนุโมทนาบุญกับ แม่ พ่อมิเซียนแม่พินนันทธิสาดอกไม้เพชร พร้อมญาติธรรม จากบ้านดอนกอย ตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ตอนนี้มาถึงแล้ว ตอนนี้มาถึงแล้วเอา นำน้ำดื่ม พร้อมโต๊ะนะ พร้อมโต๊ะ มาช่วยงานของพระอาจารย์ท่านโดยมี พระครูประดับเตชะลงค์เตสะธัมโมเจ้าอาวาสนะ วัดคอนสาย ฝ่ายธรรมยุตตำบลสามัคคีอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร นะ ตอนนี้อาตมาภาพ พระอาจารย์เอ็นอยู่ที่วัดคอนสาย เพิ่งเดินทางมาถึง อนุโมทนาบุญกับพ่อมิเซียนแม่พินนันทิสาดอกใบเพชร พร้อมลูกหลานและญาติธรรม บ้านดอนกอย ตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธร นะ ที่นำน้ำดื่ม พร้อมโต๊ะ มาเป็น ว่าเป็นทานบารมี ในงานครั้งนี้ก็ให้มีส่วนร่วม บุญด้วยกัน ในการสร้างทานบารมี ในการสร้างทานบารมี นี่แหละท่านบอกว่า ทำบุญ ด้วยความตั้งใจนะ ทำบุญด้วยความตั้งใจ ด้วยความอดทน ด้วยการต่อสู้ เป็นสิ่งที่ เกื้อหนุน เพื่อ ส่งเสริมบุญข้างหน้า นำพาให้ชีวิตเราที่เกิดมา มีความสุข <coughs> ในปัจจุบัน <coughs> และอนาคตได้ ตอนนี้บริเวณศาลาญาติธรรมตอนนี้หมอลำแม่คำบวนเสียงเสน่ห์ กับหมอลำกำลัง ลำ ถวายเสียง ถวายเสียง บ่อนำแม่คำบวนเสียงเสด็จกับหมอแคน นะ
แม่ว่าสิหาเมียให้ คิดว่าลูกสิดีใจ หามาให้เป็นหักลูก
ตอนนี้ผ้าไตรเครื่องอธิษฐานบาท
บ่มี แฟนบ่เบาตั้งใจ
นะ ก็ครบแล้วเพราะว่า
ผู้เดียว
โครงการอุปสมบทปฏิบัติธรรมรักษาศีลเจริญจิตภาวนา
เดี๋ยวหา ว่าสิมาเป็นไทย
และหล่อเทียนพรรษาสำหรับวันนี
คือตัวกัน บอกได้ใส่ง่าย
้ ช่วงเย็นๆก็มีจัดกิจกรรม
หาเมียให้ลูกชา
ในการ
ยหาผู้ดีๆบอกได้เอามาไว้ถ้าเพิ่ง
สู่ขวัญนาคนะ สู่ขวัญนาคแล้วก็
อนาคตทั้งหน้าก็ยังบ่ทันเห็น
เจริญพระพุทธมนต์ ฟังเทศน์ฟังธรรม
จักสิเป็นแนวใดให้เพิ่นไปเดินทาง
ปฏิบัติธรรมตลอดทั้งคืนนะญาติธรรม
คณะแก้วเสด็จเพชรวังดาวมีลำก่อนลำเสียง
ตอนนี้หมอลำแม่คำบวนกำลังรำถวายเสียง
ลำชิดนั้นลำเรือง สองลำทาง
กับหมอลำหมอแคนนะ
เชิญติดต่อเธอว่าจาง
ญาติธรรม
สิมา
ก็ดีนาคพ่อคำปุ่นนะตอนนี้นาคเป็นนาคแล้วกวนหัว เรียบร้อยแล้วเป็นนาคเรียบร้อยแล้ว นี่ดาคนจะบวชท่านหนึ่งคุณพ่อคำปุ่นนะตอนนี้เป็นนาคแล้วเป็นนาคเรียบร้อยแล้ว นะ เนี่ย ชีวิตเรา ก็เปรียบเหมือน สิ่งที่ร่าเริงตอนนี้ก็ขัน ตอนนี้ขันบักเบน พานไม้สีสู่ขวัญเพราะว่าช่วงบ่ายๆประมาณบ่ายสองบ่ายสาม จะมีการบ่ายสีสู่ขวัญนะ จะมีการบ่ายสีสู่ขวัญนาคนะญาติธรรม เพื่อนว่าเราเกิดมา จะต้องมีธรรมะนะญาติธรรม ธรรมะ ย่อมชนะอาธรรม ธรรมะย่อมชนะอาธรรม ธรรมเท่านั้นที่จะพาเราไปสู่สำเร็จได้ ในปัจจุบันและอนาคต ชีวิตเราก็เปรียบเหมือน ที่เกิดมา อ๋อ นี่เนี่ย
หลายแต่นะ
ตัวนี้โยมพี่เจี๊ยบ นะโยมพี่เจี๊ยบกำลังกอก ปลาส้มใส่ถุงกับโยม เอามาทั้งเอียมมาทั้งหุ่น
เสียงก็เด้อ
เนี่ย
โอ้ยปูแหกหมันไหนซาถูอนุโมทนา
โอ้ถุง เพื่อว่าจะทำแจก ให้กับสายบุญให้กับญาติโยมที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับ คุณโยมพี่เจี๊ยบเดี๋ยวก็โยมพี่มด เดี๋ยวก็โยมน้องแพร กำลัง
น้องมด
ฮะ
เป็นน้องค่ะ
ยังมาแจกยังก่อน
โยมน้อง
โอ้โยมน้อง โอ้อายุเท่าไหร่เหรอ
31ค่ะ
โอ้31
แม่ค่ะพระมหา
<coughs> ตอนนี้แม่พินนะ
แม่พินนัท
แม่พินนันทนิสาดอกใบเพชร
แม่พินได้ป่าโอ้เก็บก็แตกหลายเด้อ
เพราะว่าแม่พินเป็นนักสายบุญนะ ชอบทำทานมาระมี
ต้องซื้อค่ะ
ทำทานมาระมี อ๋อ
ที่หลานต้องเอาน้ำใส่น้ำเด้ มันสิบ่มีน้ำสู้ไปมันสิเหลือแต่น้ำเด้อลูกเอาน้ำใส่อีก
กราบนมัสการครับหลวงพ่อ ครับผม อันนี้
มันสิเหลือแต่น้ำ
นี่แหละทานมาราบีทานคือการให้นะครับการให้สิ่งทั้งปวง
ไปนั่งพุ่นค่ะ สันเขา
ถือว่าความตั้งใจ นะ ใบบุญ ใบบุญยิ้มหน่อยลูก ใบบุญ ถ้าคงยุติ คงยุติเพียง ยุติไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะญาติธรรมญาติโยม ก็ขอให้ท่าน ที่รับชมไลฟ์สด ใครอยากจะร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพเพิ่มเติม ก็ ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าเด้อ ทางแม่พินแม่ธันนิสาดอกไม้เพชรกับพ่อมิเซียนพร้อมครอบครัวพร้อมสายบุญ นามกับคุณหมอเต้กับ คุณโยมต้านะนำโต๊ะ นำโต๊ะนำน้ำดื่มมาร่วม บุญในครั้งนี้นะก็ขอให้มีส่วนร่วมบุญด้วยกันขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ แล้วก็มีหลวงพ่อสอนเจ้าอาวาส วัดบ้านดอนกอยก็มาร่วมด้วยในวันนี้นะครับ
เอานี่เขาจะไปตั้งต่อกัน
คงยุติไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะขอญาติธรรมขอให้ญาติโยมทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด เป็นธรรมทานร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยขอเจริญพร
เก้าใบสิบใบบ่ทองใบตีนี้เก้าเซสิบ บ่ทอแซ่คงเอาเราเอาเฮาสิเฮาบ่ทอเฮาเดียนนี้เดียนเสียงเก้าเสียงสิบเสียงบ่ทอเสียงเนียงมวนเก้าบ่วงสิบบ่วงบ่ทอบ่วงบาทในพานเก้าหารสิบหารบ่ทอหารคนกาเก้าผ้าสิบผ้าบ่ทอผ้าเมียหลวงเก้าหวงสิบหวงบ่ทอหวงเมียน้อย ก็ยังมีเมื่อเสา แสงพลังของเฮา บ่มีเสาใสกันจาง เป็นหุ่นทางหันจังปาง สร้างผลบุญเนื้อพี่น้องมัน สิสา แก่นคำทางมัน สิสาแก่นคำ